ไม่มีไม่มีไฟ มา
อืม
ไม่มีไฟ
มีการเทสนะคะ นี่ดู
ไม่มีไฟใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่มี
ฮะ อะไร
<laughs>
เซ็กเสื่อมเลยนะเว้ยแก
เอามันมันทางอื่นไม่มีเหรอ
ฮะ
พี่ว่าอันนี้มัน
มึงต้องไปข้างบนนู้นหรอวะงั้นอะ
ไม่ใช่มันจะมุดตรงนี้เหรอ
เอาตรงนี้มันเตี้ยที่สุดไม่เห็นเหรอเนี่ย
เอาเหรอ
อืมตรงนู้นก็ได้ไป
<laughs> เอาสิ <laughs> สวัสดีค่ะ
บอกว่าป้าบอกว่าป้าจะพามุด เจอไฟช็อตแล้วมึงเซ็กเสื่อมเลย
โอ้ยเนาะ เอาสิ
ดูป้าสิ
เอาสิ โอ้ยมุดก่อน เอาสิ โอ้วันนี้อากาศดีมากเลย น้องตรีไปบ้านพักตากอากาศนะคะ เรียกว่าจะไปรับแต่ว่าน้องบอกไม่ว่างแล้ว ก็เลยมากันสองคนกับป้าก้อยต่อขึ้นรอบสองเลยค่ะ คนละเขาเด้อ วันอากาศ วันนี้สุดยอดจริง
มันจะหมดเวลาไอ้ตรงที่เองหยุดนั่นแหละ
<laughs> ท้องฟ้าสดใส สวยงามสว่างไสวัย ดูสิว่าจะปีนข้ามรั้วได้ไหม <laughs> ระวังวัวไล่ ระวังวัวไล่นะป้าก้อย สวัสดีค่ะพบกับสาววาวาบายนอร์เวย์อีกแล้วด้วยจ้า แล้วก็มาดูเขา เอาแกะ
อ่ะก็ไปปีนตรงนั้นพอดีเลย แกอยู่ตรงนั้นอีก
นั่น โอ้พระอาทิตย์ทรงกลดไหม
ถ้าวาเจอพอดีเจอเห็ดเหลืองให้วาเก็บ ป้าเก็บเห็ดปีกนกค่ะ
อ้าว มีเห็ดปีกนกด้วย
โอ้มีน้องหนอนอะ
เหรอ
โอ้นี่ได้อยู่ค่ะแหมไม่มีหนอนเลย นี่นะคะไม่มีหนอน
นี่ไม่เปียก
ขอให้เขาออเดอร์ปีกนกเถอะ
เพียงเพียงเพียง อึ๊บ เฮ้ย
มันก็ไม่แก่นะมันก็ยังอ่อนอยู่นะเนี่ย เพื่อน
โอ้ยเอ้ย วางทับ ไม่เห็น มันจะรกๆนิดนึง
อืม เก็บไว้
เพราะมันอยู่ใต้ ใต้ต้นบลูเบอรี่เด้อ
ได้นับได้นับ เอ้า ตอนเก็บไม่ตอนเก็บไม่นี่หรอกพอเสร็จแล้ว
ลืมถ่าย
พอเสร็จแล้วถ่ายนะ ดีจัง
ฮะ เหนื่อยไหมอะ โอ้โห ว่าเห็น ลูกใหญ่ๆ
โอ้ขาบักใหญ่ค่ะ
ขาอะไรขาบ้าเหรอ เก็บ เห็ดดำ
ได้เห็ดดำเหรอ
เห็ดดำค่ะ แต่มันไม่เยอะนะคะตรงเนี้ย แต่ก็เอาไปตากได้ อึบอึบอึบ น้องตีช่วยสามีขนฟืนนะคะไม่ได้มา ที่แรกว่าจะไปรับ แต่ว่า ต้องช่วยสามีขนฟืนก็เลยไม่ได้มา ไปเก็บกันเมื่อเช้าแล้วเนาะเดี๋ยวเอาไว้ งวดหน้า เดี๋ยวว่าจะหาเวลา พาน้องไปเก็บที่อื่นบ้าง พาป้าก้อย ดูก่อนมีอีกไหม ก็พอมีอยู่เนาะแถวเนี้ย มีอีกบ่เนาะ มืดแล้วหกโมงกว่าแล้วนะคะวันนี้พอดีอากาศมันดีมันก็เลยมีแดดหน่อยเนาะ อืมเห็ดดำสวยอยู่นะ
ดำสวย
เนี่ย นี่มีลูกเล็กก็โอเค
เนี่ยมันทะลุไปถึงหลังบ้านป้าเลยนะป้า
โอ้นี่เลยขึ้นยาวเลย
เนี่ย
เขาขึ้นยาวเลยค่ะเดี๋ยว เขาขึ้นเรียงยาวเลยเนี่ยป้าก้อย
นะ
เขาขึ้นเรียงยาวเลยเนี่ย
อะไรขึ้นเดือนวะ
ฮะ เห็ด เห็ดดำ
เดือนไหนเธอ
หืม
ขึ้นเดือนอะไร
เห็ดดำไงคะมันขึ้นเรียงยาว อู้เล็กๆมันยังขึ้นด้วย
กำลังตะมุตะมิยังมีใช่ไหม
อืม
หัวสมุด
โอ้ยเดี๋ยวนั่งดีๆก่อนมัน โอ้ยอีโดดอีดองมันจะ ทิ่มเอาไม้อ่ะ
มีค่ะมีค่ะมี แบบนี้นะคะโอ้ยแต่ขาเขาแข็งดีจังเลยดอกแข็งดีจังนะสบายเอ้ย
ใช่ไหม
อืมดอกดีว่ะ
ใช่ดีมาก ดีมาก ดีมากเลย
นี่นะเนี่ยโอ้นี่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 
เด็ก เด็กแข็งโอ้เด็กแข็ง <laughs> เด็กแข็งไปแล้ว
เด้งดึงเด้งดึงเลยอ่ะดอกอ่ะ
ใช่ นี่เห็นไหม มีคนเหยียบปะเนี่ยใครเหยียบเนี่ย ใครมาเหยียบคะ
เพื่อนเด้งดึงขาเด้งดึงใช่ไหม
โอ้โห เนี่ย
เต็มที่แล้ว
เต็มที่เลยเนาะ
เต็มที่แล้ววันนี้ขึ้นมาเหนื่อย แต่จะขึ้นมาถึงเขาเหนื่อยค่ะ
เราเราค่อยๆเดินไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ มันเยอะจัง
บางทีแบบว่าเก็บเห็ดเป็นผู้หญิงเนี่ยที่ขาได้นะ
โอ้อันนี้มันแห้งขนาดเลยเด้อเนี่ย เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
โอ้เดี๋ยวเด้อ เกะกะจัง
ใครมาเดินเหยียบเนี่ย
มีคนเดินป่า
พวกมาหาเห็ดนี่แหละ
ใช่ไหม
อืมพวกฟิลิปปินส์นี่แหละ
เหรอเขาไม่ ฟิลิปปินส์เขาไม่รู้จักเห็ดนี้ใช่ไหม
เขาไม่มีออเดอร์เขาก็ไม่เก็บนะ
อ๋อเขาก็ขายเหมือนกันบอก
เออ เขาก็คงเก็บขายแหละ
อืม
เขาก็คงอยากได้ตังค์ของเรานี่แหละ
หนูไม่มีที่ขายดอกเด้อ มันขึ้นราแล้วเนาะมันไม่สวย มันแห้ง
อยากมีรายได้ ป้า สามีเขาไม่ให้ป้าขึ้นมา
ไหน
เขาบอกให้ save body
อ๋อ
แต่อะไรจะห้ามป้าได้เหรอ
<laughs> อะไรก็ห้ามป้าไม่อยู่ จะมาสักอย่างใช่ไหม อุ้ย
ไม่ห้ามไม่รู้ สวย
ฮะ
สามีก็ไปไปก็อยากไปก็ไป
<laughs> เอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจเลยน้องสามี พี่ก้อยบอก
สามีเขาก็อยากจะไปยิงนกตกปลาขับมอเตอร์ไซค์เขา
ขึ้นรา อืม
ช่วงนี้จะ
เอ้า
โกยไงเพราะมันจะหมดแล้วนะ
ใช่มันจะหมด summer แล้วช่วงนี้มันเริ่มอากาศ
หน้าที่เขาจะต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้วหมดแล้ว
ป้าก้อยไม่ได้นั่งรถไปกับแฟนเหรอ นั่งไหม เห็ดดำ เราชอบเก็บเห็ดเหลืองมากกว่าเนาะ เพราะว่าเห็ดเหลืองมันเก็บสนุก
ดูบนนะคะเนี่ยกี่โมงแล้ววะ
ฮะหกโมงกว่า
มัวแต่ไลฟ์สดกันอยู่ค่ะ ซอยซอยแปดค่ะ
<laughs> มามอยซอยมามอยซอยแปดอุ้ย เยอะเด้อจ้าเนี่ย น้องตรีเพิ่งกลับมาถึงบ้าน มามอยคุยกันก่อนนิดนึง เพราะว่านานๆจะได้เจอกันทีเนาะ
แล้วนางไม่ได้ช่วยสามีนาง
อุ้ยเยอะมาก อุ้ยมันอันนี้มันไม่ดีแล้วเนาะ มันเน่าละมันเถาเห็นปะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ทางสวีเดนเขาเก็บขายดีดีเนาะ ทางสวีเดนเขาเก็บขายดีมากเลย เขามีโรงงานรับซื้อนอร์เวย์นอร์เวย์หาซื้อเอ่อขายยากนะคะ ขายถ้าขายแบบเป็นจริงจังเลยแบบขายเก็บขาย เยอะๆอย่างเงี้ยคือมันต้องมีใบ มีใบบริษัท เหมือนโรงแรมวาก็ขายไม่ได้ซื้อเขาไม่สามารถซื้อ privat ได้ซื้อสัญจรได้นะคะ ต้องเป็นโรงงานใหญ่ เขาสั่งแบบบริษัท ส่ง ของโดยตรงเลย เขาไม่สามารถสั่งแบบ อย่างนี้ได้ ถ้าเราเอาไปขายเงี้ยไม่ได้นะคะแต่ถ้าเอาเราเอาไปให้เขาฟรีเขาเอาอยู่ อู้นู่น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 เยอะจังเดี๋ยว ไปดูตรงนู้นก่อน น้อยๆใหญ่ๆก็มีนะเนี่ย ใหญ่ๆก็มี ที่ไหนมันก็มีหมดนะคะเห็ดเนี่ยมันเยอะจริงๆปีเนี้ยเยอะกว่าปีที่แล้วอีก เยอะทุกที่ อึ๊บ บอกเลยว่าเยอะมาก เยอะจนเราเก็บไม่ไหวอะ พาดว่า เนี่ย แต่ว่ามันไม่สวยเนาะเนี่ย เนี่ย มันมันโดนน้ำมันเปื่อยแล้ว โอ้ยดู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  เนี่ยปลาก้อยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทางเนี้ย <laughs> เก็บอยู่เนี่ย เอามันขาด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ เนี่ยโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ย อือหือ ฮะ ปาด อุ้ยอุ้ย ปาดเลยเด้อบัดนี้ อือหือ โอ้ย มัน มันชันเนาะ เราไม่ต้องเก็บเอาเขาหมดก็ได้ โอ้ย ขาด มีขาดบ้างนะคะอะไรบ้าง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้โหปะก้อย ฮะ โอ้โห มันเยอะจัง โอ้โอ้เดี๋ยวนะ โหปะก้อยเนี่ยเนี่ยก็เยอะมาก เดี๋ยวนะคะ เนี่ย เยอะจนเก็บไม่ไหว จะไปตรงไหนดี หืม เหรอ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ หืม หืม อาดนุ่น โอ้มันมืดแล้ว เห็ดตะกร้าชุติการก็ยังอยู่หลังรถบ้านเลยนะ ยังไม่ได้เอาไปให้น้อง อืม ใหญ่บักอกบักแอบ ป้าก้อยเดินไปถึงนู่นละ ป้าก้อยไปไหน ป้าก้อยพูดอะไรมันก็ไม่ได้ยิน เย็นแล้วค่ะตอนนี้หกโมงกว่าแล้วเนาะ จะกลับแล้ว โอ้โห โอ้ป้าก้อยทำไมมันเยอะเงี้ย โอ้ทำไมมันเยอะเงี้ย หืม โอ้มีคนเดินเหยียบ ผู้ใดเดินเหยียบกวางหรือเปล่า เหรอ มันเริ่มดึกแล้วนะคะ จะกลับแล้วจ้า เห็ดก็อยากเก็บเนาะ มืดก็มืดเนาะ <laughs> ยุมเอา มันจะได้เต็ม อุ้ย แม่ โอ้ย ป้าก้อย เปล่า นึกว่าไปไหน